You could touch.
ฮัลโหล สวัสดีครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กับรายการ Cat Cat Gaming กับผมนายเจนเดย์เกมนะฮะซึ่งวันนี้ผมก็มาอยู่กับเกม Cookie Run นั่นเอง ซึ่งเขาอัพแพ็กใหม่นั่นเองนะครับ เป็นแพ็กที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะฮะซึ่งเซิร์ฟก็เพิ่งเปิด เปิดเมื่อสี่โมงครึ่งนะครับ แต่ผมเพิ่งมาเล่นตอนสี่โมงห้าสิบเก้านะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นเลเวลใหม่นะครับ เลเวลใหม่ก็คือเลเวลหกสิบนะครับ ส่วนเลเวลเลือด อ่า เป็นเลเวลสามสิบมันของเกาหลีเลยคล้ายๆกันนะครับ ทุกอย่างก็ผมเห็นผ่านตามาหมดแล้ว ซึ่ง ไอ ดี ที่จะแจกยังไม่โดนแบนนะครับ ซึ่งกิจกรรมก็จะเริ่มเมื่อเมื่อใดสัก <laughs> เมื่อหนึ่งนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมชวนเพื่อนนะครับ เพื่อนหนึ่งคน ทำไมมันต้องมีซอมบี้ <laughs> ซอมบี้ตัวเดิมอีกแล้วเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นตัวสุ่มสมบัตินะครับ ฟรีนะครับ ตัวสุ่มสมบัตินะครับ แล้วก็ชวนเพื่อนนี่ประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูก่อนข้อความมีอะไรมั่ง ชึบ อะไรอ่ะ อันนี้คือรหัสคูปอง ต้องเป็นแชร์เฟซแล้วมั้งถึงจะได้เนี่ย มีหนึ่งร้อยคิตตันนะครับ แล้วก็ดินแดนใหม่ ด่านใหม่ อะไรใหม่นะครับ level up โอเค อะไรใหม่ ชึบ อะไร คุกกี้ใหม่ อ่า คุกกี้ใหม่ตัวนี้ผมซื้อไปแล้วนะครับ ความสามารถพิเศษของตัวคุกกี้ใหม่นะครับ ต้องบอก ต้องบอกก่อนเลย การปลดล็อกคุกกี้พ่อมดนะครับ การปลดล็อกคุกกี้พ่อมดต้องมีเพจสัตว์เลี้ยงอยู่ทั้งหมด กี่ตัว <laughs> มันทั้งหมดกี่ตัว สิบหกตัวนะฮะ น่าจะเป็น สิบหก ตัวถ้าจำไม่ผิดนะครับ สิบหก ตัว ภายใน สิบหก ตัวเนี้ยต้องอัพแปดเต็มเท่านั้นนะครับ ถึงจะปลดล็อกได้นะครับผม ส่วนสัตว์เลี้ยงมันผมก็สุ่มไข่มาละ ยี่สิบ หายไปละเพชรนะครับ ก็จะเป็นนี่ตัวนี้นี่เองสมุด เรามาดูความสามารถมันก่อน อ่ะ ก่อน ก่อน <laughs> ก่อนอื่นเดี๋ยวดูก่อน การเสียพลังจะช้าลงไป สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โอเค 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 อันนี้เข้าใจ เดี๋ยวผมขออัพเลือดก่อน ทำให้เต็ม ทำให้เต็ม เอาแล้วโบนัสยังไม่มีเหรอเนี่ย อ๋อ ยังไม่มี ยังไม่มี มีแค่เลือด นึกว่าจะเปลี่ยนไอ้เยลลี่ไปด้วย อยากได้เยลลี่ไอ้ที่มันเป็น เอ่อ อะไรวะ หมวก หมวก หมวกราชาที่มันเป็นมงกุฎอ่ะ เออ อันนั้นได้คะแนนเยอะดี แต่ที่ผมอยากให้ทางเซิร์ฟเขาเปลี่ยนมากสุดๆเลยก็คือเรื่องของ เอ่อ สมบัติ missile กับสัตว์เลี้ยง missile ก็คือไอ้กล่องอันเนี้ย เนี่ย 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 ที่เวลามันยิงมามันจะเป็น เอ่อ เยลลี่โคเลเวลหนึ่งนะฮะ ซึ่งเป็นเม็ดเล็กๆ แต่ของทางเซิร์ฟเกาหลีเนี่ยเขายิงลงมาปุ๊บมันก็จะเป็นเยลลี่ อันเนี้ยที่เช่นเราเอาไว้เวลสามสิบมันก็จะเป็นเยลลี่อันเนี้ยตกลงมานะครับ ไม่ใช่เยลลี่โคเวลหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คืออยากให้เขาเปลี่ยน แต่ไม่รู้ว่าเขาเปลี่ยนหรือยังนะครับ เราก็มาดูเรื่องสมบัติก่อนนะ เรื่องที่สมบัติสองตัวนี้ที่เราได้นะครับ ก็จะเป็นไอติม ไอติมนี้เมื่อเราทำลายสิ่งกีดขวาง เราจะได้เหรียญเพิ่มหนึ่งเหรียญ ถ้าอัพเก้าเนี่ยเราจะได้แค่สี่เหรียญ ซึ่งมันคงไม่มีค่าอะไรสำหรับคนหรอก <laughs> นะ มันคงไม่มีค่าอะไรนะ ส่วนสมุดอันนี้ก็จะเป็นเพิ่มความเร็วนะครับ เพิ่มความเร็ว หกเปอร์เซ็นต์ บวกเก้าไป น่าจะกี่เปอร์เซ็นต์อันนี้ไม่แน่ใจลืมนะฮะลืมลืมไปอ่านมาลืม ส่วนคุกกี้ความสามารถคุกกี้ นะครับ จะยิงจะยิงเลเซอร์หรือเวทมนต์ missile เนี่ยไปโดนสิ่งกีดขวาง ยิงครบห้าครั้งปุ๊บ แล้วก็จะหลอดสีเขียวข้างล่างมันจะเต็มแล้วมันก็จะกลายเป็นบินลอยตัวอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวค่อยไปดูกันในเกมว่าเป็นยังไงเนาะเดี๋ยว combo อ่ะหนังสือแห่งปัญญา ส่วนหนังสือแห่งปัญญาก็ดีอย่างหนึ่งนะครับ คือ เมื่อเราวิ่งเร็ว คะแนนเราจะเพิ่มตามที่เราวิ่งเร็วนะครับ ถ้าเราวิ่งช้าเนี่ยวิ่งปกติอ่ะมันก็เพิ่มคะแนนทีละ พันสองพันมั้งมันแล้วแต่แล้วแต่แต่ถ้าเราวิ่งเร็วเมื่อไหร่ปุ๊บมันจะเพิ่มเร็วมากนะครับ เอาไว้ combo คู่กับตัวฮีโร่ก็ได้นะฮะ ชึบอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวประมาณนี้ อันนี้ boost สุ่มเป็นมั่วๆแล้วกัน ช่างแม่งอ่ะชึบกดไปเลย ไหนด่านใหม่มีอะไรมั้งเนี่ย ชึบชึบอันนี้ผมจะไม่ไม่ไม่กดเนี่ยฮะยิงครั้งที่หนึ่งหลอดสีเขียวก็จะเพิ่มแล้วฮะหลอดสีเขียวเพิ่มมาละหนึ่งอัน ยิงครั้งที่สองหลอดเพิ่มมาละหนึ่งอันนะฮะสังเกตสังเกตดูหลอดสีเขียวนี้นะฮะยิงครั้งที่สามปั๊บมาละ ชึบ ต่อไปก็ยิงครั้งที่สี่ จึงโอเคนี่ดูสมุดก็ให้เลือดให้ให้คะแนนไปเรื่อยๆนะฮะยิงครั้งที่ห้าปึ้งก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะจะทำลายสิ่งกีดขวางที่อยู่ข้างหน้านะครับเนี่ยให้กลายเป็นเยลลี่นะครับบึ้ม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 ประมาณนี้ ด่านก็ไม่ ไม่ได้แปลกตาสำหรับผมนะเพราะผมเล่นของเกาหลีก็เหมือนเกาหลีเป๊ะๆเลยนะฮะ ชึบก็ดีก็ดีชึบตึ๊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 บ โอ้ยไม่มีขยับอันนี้ได้ด้วยเยนโด จู้ไม่ได้แดกกูหรอกใส่สมบัติมาดีชึบอะชึบอะชึบอะชึบโอ้โหลักกี้บินบินบินอะโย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 หมุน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 เฮ้ยผมลืมสังเกตว่ะว่าเยลลี่โคมันยิงมาเป็นเยลลี่อะไรวะ อ๋อเป็นเยลลี่โคเลเวลหนึ่งโอ้ missile กากแท้อ๋อแต่ถ้าเป็นเวทมนต์นี้ก็จะเป็นเยลลี่เลเวลสามสิบนะฮะ คุณยิงสิ่งกีดขวางดิ ชึบนี่เป็นเยลลี่หมีถ้าเราเก็บไว้โอ้โบนัสยาฮูโบนัสก็จะเปลี่ยนไปแน่นอนอ้าว แต่ทำไมของผมยังเป็นอันนี้อยู่เลยวะของคนอื่นเขาเปลี่ยนแล้วแล้วแต่ดวงแล้วแต่ดวงแล้วแต่ดวงเลยชึบ น่าจะเก็บคะแนนได้เยอะขึ้นนะเนี่ยแม่ หลอดเลือดก็เออเยอะอยู่เยอะอยู่นะฮะชึบจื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 บ ชึบอืม อืมตืบความเร็วดูดูดูคะแนนที่มันให้นะฮะสามพันสามพันสามพันนะฮะถ้าเรา เร็วขึ้นแต่ถ้าเราเดินปกติเนี่ยช้าๆก็เนี่ยหนึ่งพันหนึ่งพันสองพันหนึ่งพันแล้วแต่ แล้วแต่มันจะสุ่มให้ ชิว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 กระโดดแบบชิวๆลงแบบดิจิตอลดูความเร็วมาแล้วสี่พันเนี่ย คะแนนก็ได้เยอะอยู่นะตัวพ่อมด จึ๊บจึ๊บอือหือไม่ได้แดกหรอกนี่แน่นี่แน่กูเล่นมาก่อนกูเล่นมาก่อนแต่ด่านนี้ผมไม่เคยเห็นในเกาหลีนะเออโอ้โหมันโอ้โหมันยากขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยโอ้โหเปลี่ยนด่านใหม่ ยากจริงเลยนะฮะเนี่ยณจุดๆนี้จึ๊บกระโดด กันเม่นกันเม่นอันนี้เราเคยเล่นมาแล้วหลบหลบได้ชิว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  ไปไปนี่โอ้ได้ตัวพ่อมดมาก็ชิวๆอ่ะมันยิงมันยิงไปนี่มันก็จะยิง missile ชิ่งอย่างนี้นะฮะจึ๊บ อะจืบหมุนหมุนไปแล้วไปแล้วคะแนนพุ่งพล่านคะแนนพุ่งพล่านจังหวะนี้ อะโจอะโจจึ๊บ นก ปากแหลมใจเย็นใจเย็นใจเย็นไม่ได้แดกหรอก step ดี step ดีโอ้ สุดๆเยลลี่หมีบานอ่ะใครมีโสมนี่สุดๆแล้ว เยลลี่หมีแม่งมีเยอะมาก ชึบบินบินบินไปแล้วไปแล้วโอ้โหหมุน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  สิ่งกีดขวางน้อยเว้ย ชึบ ดู step step ที่ step step โดนแซงหัวใจโดนเธอแคทอะไรละเออไม่ใช่แล้วกูคนละเรื่องแล้ว <laughs> ชึบกระโดดชึบชึบชึบ ก็ไม่ยากไม่ง่ายนะฮะไม่ยากไม่ง่ายปานกลางระดับปานกลาง ด่าน ไม่มีอะไรยากไปสำหรับผมอยู่แล้วแม่เซียนเกมขนาดนี้ <laughs> อวยตัวเองเข้าไปครับชึบ จะเล่นไปถึงไหนวะเนี่ย เอาเอาเอาแบบให้เลื่อนหมดเลยแล้วก็แล้วกัน กันเลยกันแล้วกันด้วยนะ ชึบด่านนี้ชิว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 ไม่ได้แดกหรอก ชิวชิวบอกตรงว่าชิวชิวมากับพ่อมดนะเฮ้ย สมบัติของ พ่อมดผมว่ามันก็แล้วแต่คนจะใส่เนาะแต่ของผม ไม่น่าจะใส่ดีกว่าเอาไว้ combo กับอันอื่นดีกว่านะสมบัติที่เราจะใส่ เพราะว่าสมบัติมันก็ไม่มีอะไรดีมากอ่ะมันแค่ยิงแล้วได้เหรียญ อุ้ย frame rate กระตุกชิบหายแล้วเมื่อกี้กระตุกไปนิดนึงยิงบินบินอันนี้บิน เมื่อครบห้าครั้งเมื่อไหร่มันก็จะบินเลยนะ อุ้ยอะไรอ่ะโอ้ อวกาศอวกาศโอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ ถ้าขึ้นมาแล้วก็มีจอยด้วยก็น่าจะดีจะได้ดูได้ทั้ง map นะจอยจอยเกม อือหือตื่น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  หกพัน โอ้โหแม่งโอ้ดูคะแนนขึ้นสี่ห้าพันสี่ห้าพันรัวๆคะแนนขึ้นแบบรัวยิกอะรัวยิกอะโอ้ยด่านนี้ต้องเอาเอาตัวออกไกลไม้หน่อย แม่งเอาเอาตัวเข้าใกล้ไม้หน่อยเออเอ้ยออกไกลไม้ เออเราเล่นไม่ถนัดมองจอไม่ถนัด จึ๊บจึ๊บจึ๊บอือหือยาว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 จังหวะนี้ จังหวะนี้บินอีกแล้วบินบินสบายสบายจังหวะนี้ชิวๆ ไปแล้วฮะไปแล้วอือจึ๊บเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยด่านนี้มันด่านที่เท่าไหร่วะ จำไม่ได้ไม่ได้นับด้วยเมื่อกี้เล่นมาไม่ได้นับ ชึบอือหืออือหือ จะจะจะโอ้โหโดนไปดอกนึง หัวแตก หัวแตก โอ้ยห้าล้านแล้วอะทำไมคะแนนเยอะขนาดนี้เนี่ยห้าล้านแล้วแป๊บๆเอง หัวแตกไปดอกนึงโอ้ missile ยโดทหารกูไม่เคยเห็นว่ามันจะออกมาแล้วเนี่ย ชึบ กระโดดชิวๆชิวๆ ด่านนี้น่าจะเป็นไอ้ด่านไม้หอกแน่เลยเฮ้ย frame rate กระตุก ตกตายห่าเลย อุ้ยอะไรอ่ะ มันคืออะไรบวก อ๋อ เมื่อ อี เอ็กซ์ พี เราขึ้นมันก็จะมีบอกด้วยนะว่าบวก หนึ่งจุด ห้าแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะอ๋อก็ ก็ดีอ่ะก็ดีมันทำให้เรารู้นะ <laughs> ว่า อี เอ็กซ์ พี มันเราต้องการเท่าไหร่อะไรยังไงถึงมันจะอัพนะฮะนี่ก็ คร่าวๆประมาณนี้เนาะ นะครับนะ ยังไงก็ อย่าลืมนะครับเวลาก็ แล้วแต่ <laughs> เดี๋ยวผมบอกอีกทีนะฮะวันนี้ก็พอแค่นี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบายเฮ้ยเดี๋ยวก่อนถ้าคุณดูคลิปจบแล้วแล้วคุณชอบหรือว่าคุณให้ผ่านก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ลง Facebook หรือลงอะไรก็ได้ก็แล้วแต่คุณนะครับจะพูดว่าไอ้นี่แม่งแคทคนส้นตรงส้นติงตรงตรงส้นติงอะไรก็ได้ก็แล้วแต่พวกคุณนะครับแล้วก็กดแชร์ไปเลยนะและที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปและอีกอย่างหนึ่งกดติดตามหรือกด subscribe ตรงนี้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้แคสเกมต่อไปชิชะยะเฮ้ย